อาจารย์ลองทำนายนายกหญิงนะคะคนที่สองของประเทศอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์
ครับ
รับตำแหน่งแล้วเนี่ยกับบทบาทหน้าที่นายกท่านนี้จะเป็นอย่างไรตามคำทำนาย
อืม ความ ความดีและผลงานมันมีอย่างหนึ่งอาจารย์
ค่ะ
มีครับผลงาน
ค่ะ
มีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดมานะครับผมแต่ว่าจะถึงช่วงนั้นเนี่ยอันนี้มันก็เลยมาครึ่งปีหลังแล้ว
ค่ะ เอ้ย
นะครับ
อืม
การเข็นครกขึ้นขึ้นภูเขาเนี่ยถ้าเข็นคนเดียวไม่ได้อาจารย์
อืม
มีคณะที่พร้อมจะเข็นกับท่านนายกเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จไปจนถึงจุดหมาย
ค่ะ
บอกเลยแล้วครับว่าตอนช่วงนี้คือช่วงเข็นครกขึ้นภูเขา นะเข็นครกขึ้นภูเขาอย่างหนักหนาแต่ นะครับ จะมีอย่างหนึ่งคือความอดทนของท่าน อย่างที่อาจารย์พูดมาน้อยที่สุด อ่าแล้วก็ประสบการณ์อะไรต่างๆนานา
ยังน้อยเป็นนิดหนึ่ง
น้อยไปนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อแล้วมาในช่วงดวงชะตาที่พระเสาร์คือความ ความความช้า
อืม
ความจะต้องมาบูรณะใหม่มันพังมันทรุด ใครก็จะต้องอย่างนี้อย่างนี้ชี้มือวิจารณ์วิจารณ์วิจารณ์อย่างนี้อยู่ที่ความอดทน
ค่ะ
อายุยังน้อยก็น่าจะทนได้
ค่ะ
นะครับอายุยังน้อยก็น่าจะทนได้แต่
ค่ะ
มีอยู่อย่างหนึ่งที่น่าเป็นห่วงอาจารย์
เอออะไรที่เขาต้องระวังที่สุด
การ เดินทาง ของการทำงาน
เดินทาง นั่งเครื่องนั่งรถอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เอ่อไม่ใช่เดินทางแบบนั้นอาจารย์เดินทางในวิถีการทำงานของเขา
ค่ะ อ๋อ เส้นทางการทำงานของท่าน
เส้นทางการทำงานทำดีๆนะครับทำดีๆมีจุดบอดและจุดรั่วอย่างมากมาย
โอ้เหรอ
เข้ามาในช่วงพระเสาร์เองนะครับยังไม่พอ ถ้า ก้าวผิดไปนิดนึง นะก็แย่เหมือนกัน ผมจะบอกว่า วาระการอยู่ของเขาเนี่ยสร้างสร้างนวัตกรรมอะไรใหม่ เพื่อให้คนทำตามแล้วกัน
เด็ด
สักแป๊บหนึ่งอ่ะขอใช้คำนี้แล้วกันอาจารย์สักแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ค่ะสักแป๊บหนึ่ง
ไม่อยากจะใช้คำว่าไฟ ไม่ฟาง
อืมแสดงว่าจะต้องมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ฮือฮาทั้งแผ่นดิน
แต่มันก็มอดเร็ว
อุ๊ย ท่านอดีตนายกทักษิณเมื่อกี้บอกลาหูเหรอคะ
ราหูครับผม
ลาหูอืมอาจารย์จะลาหูอะไรกันกลับมาเที่ยวนี้ดังทรงพลังเหลือเกิน
นะฮะ ครับ
ชี้นกเป็นนกชี้ไม้ก็เป็นไม้เลย
ครับ
ดังมากเกิดอะไรขึ้นกับดวงท่านครับ
นะ เอ่อ การการเข้ามานะครับผมนะในเรื่องของ
ค่ะ
ในเรื่องของการกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ร่างกาย
อืม
นะร่างกายนี่ไม่ไหว แต่ใจยังสู้
อืม
นะสู้มาในอย่างทุกรูปแบบก็จริงอาจารย์
ค่ะ
แต่ประเด็นเนี้ย ท่านก็ต้องอดทนแล้วก็ต้องดูดีๆเหมือนกัน
อ๋อท่าน อาจารย์โอเล่กำลังจะบอกว่าสรุปแล้วท่านสุขภาพไม่ดีแสดงว่าที่ผ่านมาก็ป่วยจริงสิคะ
เออ
เอ้ยเดียนถามอะไรไม่น่าเลยอ่ะ มันไม่ควรถามทำไมเดียนไปถามเหมือนว่าท่านป่วยปลอม
เออก็ก็อายุมากอะครับก็ต้องดูแลสุขภาพนะอะไรประมาณนี้แล้วก็ความเป็นห่วง
เออ ค่ะ
นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมองอีกใน power ในการกลับมาเนี่ยถ้าเปรียบนะอาจารย์
ค่ะ
คนได้กลับบ้านเนี่ยก็เหมือนปลาได้ได้น้ำเดิม
โอ้ดีใจ
นะก็ปลาได้น้ำก็ดีใจนี่คือบ้านของฉันฉันก็เป็นฉันก็มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรในบ้านของฉันที่
อ่ะ fresh สดชื่น อืม
ที่เป็นแผ่นดินของฉันเกิดที่นี่กับข้าวกับปลาก็กินที่นี่คนก็พูดภาษาไทยรู้จักหมด นะแต่คราวนี้ก็จะต้องมองอีกมุมหนึ่งว่ามันก็โอเคนะอยู่ในที่ที่แจ้งและที่สว่างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเดินการอะไรก็ต้องทำให้มันดีในที่แจ้ง จริงไหมอาจารย์
ไปไหนก็ต้องดูแลรักษาความปลอดภัย
ใช่ครับ
อืม
นะ
เน้นสรุปถูกใช่ไหมเนี่ย
ครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของของอ่า การใช้การใช้ power ของตัวเอง
ค่ะ
นะครับ การใช้ energy ของตัวเองให้ คุ้มค่าและให้มีประโยชน์
อืม
นะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ ประมาณนี้นะคะเออมีคนเขาลือกันหนาหูนะคะว่าครอบครัวของท่านจะครบถ้วนสมบูรณ์ท่านอดีตนายกทักษิณกลับมาแล้วมาดูแลหลานพร้อมพรั่งขาดอีกคนหนึ่งที่น่าจะได้กลับมาเร็วๆจะได้มีความสุขสักทีท่านอดีตนายกยิ่งลักษณ์อะค่ะ
ครับ อืมครับ
ดวงเนี่ยจะมีโอกาสกลับมาชื่นมื่นไหมคะครอบครัวชินวัตรนะคะ
จริงๆแล้วนะครับ จะกลับก็กลับมาได้แต่ต้องดูความพร้อมอาจารย์
อ่ะค่ะ
ความพร้อมอะไรหลายๆอย่างทั้งในทาง ทางกฎหมายด้วยทั้งกระบวนการอะไรด้วยนะครับอาจารย์แต่ถ้าเป็นทางโหราศาสตร์ท่านมีโอกาสได้กลับมา
ค่ะ
นะครับผมแต่การกลับมาของท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้ราบรื่น
ไม่เหมือนพี่ชายเหรอ
ไม่เหมือนพี่ชาย แต่มีโอกาสได้กลับมาแน่นอนแต่กว่าจะกลับมาเนี่ยคือต้องต่อสู้กันน่าดูเลย นะ
แต่ ไม่มีอะไรไหมคะ ข้าวก็ไม่เน่านะเขากินกันแล้ว ไม่ได้มีอะไรเสียหายเลยเอาไปขายได้เงินคืนแผ่นดินอีกนะ
นะ ก็ก็ต้องอยู่ที่กระบวนการ ในการต่อสู้กับการกลับมานะครับผมนะ
ค่ะ แต่ยังไงท่านก็มีดวงได้กลับใช่ไหม
มีดวงได้กลับมาแต่อาจจะยากสักนิดนึงในช่วงจังหวะอะไรประมาณนี้ครับผม
เหรอคะ
ครับ
เหมือนแม่แม่คงคาพิโรธไม่พอใจที่พวกเราไปทำอะไรไม่ดิบไม่ดีหรือเปล่าคะ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าท้องฟ้าวิปริตอาเพศเพราะว่ามนุษย์ใช่ไหมอาจารย์
อ๋อเดี๋ยว
สร้างกรรมมันก็มีอย่างหนึ่งนะอาจารย์
ค่ะ
ถ้าถ้าคนไทยด้วยกันเนาะ
ค่ะ
นะเอ่อหนึ่งคือรู้หน้าที่ก่อนนะถ้อยทีถ้อยอาศัยมีน้ำใจซึ่งกันและกันมีอะไรที่ให้อภัยเดินหน้าถอยหลังกันได้เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นบุญนะบุญจากการอภัยทานเนี่ยสะเทือนฟ้าสะเทือนดินได้เหมือนกันให้ลดอาเพศเหตุภัยลงเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ในช่วงนี้ตั้งแต่ มกรามาอาจารย์คนไทยไม่ค่อยรักกัน <laughs> เอาจริงๆถ้ามีข่าวมีอะไรเกิดเกิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ก็เหมือนกับว่ายังไม่ลงตัวกัน นะครับ
แต่พอมันลงตัวเสร็จน้ำมาท่วมก็ทุกคนหันมาช่วยกันอ๋อแสดงว่าเราจะรักกันในยามที่เราเกิดเหตุวิบัติอย่างนั้นเราก็อาจารย์บ้านเมืองสงบไม่รักกันพอเวลาจะหายนะแล้วแม้จูบปากกันอย่างนั้นเหรอคะ
ช่วยกัน <laughs> เอ่อ
ไปไหมคะ
เนาะเอาแบบว่าที่มันมีความสุข happy ด้วยกันดีกว่านะครับใช่ครับ
เนาะดีกว่าเดียนคิดอย่างนี้อาจารย์คะเขาบอกว่าสุโขทัยแตกแล้วเดียนก็ไม่รู้นะคะตอนนี้ที่เดียนกำลังพูดอยู่เนี่ยก็คงจะผ่านสุโขทัยใกล้กรุงเทพเข้ามากันแล้ว
อ๋อ ครับ
เดียนมีความกังวลนะคะถ้าท่วมหนักคราวนี้พวกเราจะกลับมายืนกันติดไหมคะตอนนี้ก็ช้ำซวงกันหมดแล้วนะคะ
ครับ เอ่อ อ่าขอเป็นอย่างนี้แล้วกันอาจารย์เตรียมตัวหนึ่ง
อืม
ยกของขึ้นที่สูง
อืม
นะครับบ้านใครที่อยู่เขตอยุธยา นะครับอ่างทองนะครับชัยนาทก็ดีผมเคยไปแจกของนะครับชัยนาทนะครับนครสวรรค์อะไรประมาณนี้ก็เตรียมตัว
ค่ะ นี่ดงดงรับน้ำทั้งนั้นเลยนะ
ยกขึ้นที่ ที่สูงนะครับและพื้นที่ใกล้เคียงบ้านผมด้วยนะช่วงลพบุรีช่วงอะไรพวกนี้นะครับผมนะเพราะว่า
อืม
น้ำนิ่งย่อมไหลลึกอาจารย์มามาแบบมาแบบไม่รู้ตัวก็มีปีนี้ไม่ควรประมาทเรื่องน้ำนะครับย้ำอีกทีหนึ่งครับถ้าบริหารจัดการได้ทันท่วงทีและรู้เท่าทันน้ำตั้งแต่ต้นน้ำเนี่ย
มาแน่
ว่าจะไปซ้ายไปขวาดีไม่ท่วม แต่ แต่ถ้าเกิดทำดีก็ นะคนชาวบ้านไม่เดือดร้อน
ยังหวัง ยังหวังเหรอ ว่ามันจะไปบริหารซ้ายขวาทันมันมาถึงขนาดนี้ยังจะมาซ้ายมาขวาอีกเหรอ ทำอะไรไม่ได้ตั้งรับอย่างเดียวแล้วไหมคะ
ก็พี่น้องชาวสุโขทัยเยอะมากครับที่ได้รับความเดือดร้อน พระสงฆ์องค์เจ้าก็ต้องก็เดือดร้อนครับผมบอกตรงว่าปีนี้หนักหนักกว่าปีที่แล้วเยอะ